ามมีอยู่ว่า อุ้ยจะแปดพันคนดูแล้ว
เอามือมือถามอะไรเด้อมือจะถามอะไร
คำถามมีอยู่ว่า
เอาคำถามแรกคำถามแรก
คำถามแรก วันนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาทำอะไรคะ
วันนี้มาทำยำครับ เอาขึ้นก่อนรีบใส่น้ำยำ
คำถามผู้ขี่ผู้ด่างอย่างสัว
เอาขึ้นกันไปนึง
วันวันนี้มีวัตถุดิบอะไรบ้างคะ
มีมะเขือ อันนี้ถามเหรอ รายการมึงจริงตั้งแต่วันแรกเลย
ใจเย็น
อ๋อเหรอมาของผมมีของผมมีอันนี้นะครับมีหมูมีเท้าไก่นะครับ
เออ
ๆ
แล้วก็มี
ขึ้นช่าย
ขึ้นช่ายมีน้ำพริกน้ำยำไปแล้วแล้วก็มีหัวหอมแล้วก็หอมหัวใหญ่นะครับผมแล้วก็มีวุ้นเส้นเออถูกไหมครับคุณ
เออ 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 เออ
ถูก
ถูกต้อง
รายการอะไรวะ
เล่นกันอ่ะคำถามต่อไป
อ๋อมันมันมันแสบอะไรมัน
ชอบกินอาหารอะไรมากที่สุด
อาหารอีสาน
อ่ะอาหารอีสานโอเค
อาหารอีสาน
ทำไมถึงมาทำวงหมอลำอ่า อ่ะเริ่มยากเป็น step
คำถามจากหัวใจเราเป็นอะไรกันแน่นะ ก็จริงๆแล้วผมก็เคย
อ่า มึงเตรียมเทเลยมึงเตรียมเทเลยนั่นละเจ๋งแจ๋ว
ปัดแก้วใหญ่มากน่ากลัวเยอะมาก
ผมน่ะ
นะคะ
ผมน่ะเคยอยู่กับหมอลำมาแล้วแล้วเราก็เลยชอบความแสดงชอบการแสดงอยู่แล้ว
อืม
ชอบเสียงเพลงเสียงร้องเสียงรำก็เลยทำวงดนตรี
อ่า
จะบอกว่าวงหมอลำก็ไม่เต็มปาก
อ่า
วงดนตรีดีกว่า
เออเลิศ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 ประมาณนี้
เออ อืม
ก็เลยกลายเป็นความชอบก็เลยทำมาจนถึงทุกวันนี้
ใช่ครับ
โอเค
นั่นแหละ
คำถามต่อไป
ว่า
สิ่งที่ไม่เคยทำแต่อยากทำที่สุดคือทำอะไร
สเต็กหมูโอ๊ย
ฮะ อะไรนะ
หมอลำหมู
อ๋อหมอลำหมู คือหมอลำหมูฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจความ
หมอลำหมูคือหมอลำใหญ่หมอลำใหญ่
อ๋อหมอลำใหญ่
หมอลำใหญ่เออ
หมอลำใหญ่
เอาแล้วที่เราทำมันไม่ใหญ่เหรอ
ยังไม่ใหญ่นะ
ฮายาวา
ใหญ่กว่านี้อีกถ้ามันเป็นหมอลำใหญ่
เช่นยังไงฉันไม่เคยเห็นใหญ่คือแบบไหน
เวทีใหญ่แบบนี้
ก็แบบเหมือนระเบียบวาทะศิลป์อะไรอย่างนี้แหมอันนี้ไงแหมเอออันนี้เป็น
อ๋อ อุ๊ยแต่ว่าฉันว่าของเธอก็ใหญ่มากนะ
ขนาดกลางขนาดกลางของเรา
อ๋อขนาดกลาง
อืม
แล้วสเปคล่ะคะสเปคเป็นยังไงคะสเปคที่ชอบ
ตอนนี้เหรอฮะ
ใช่
สเปคที่ชอบ ยังไม่มีสเปคแต่ว่าเรามันมันอยู่ที่การพูดคุยถ้าพูดแล้วถูกใจแล้วเข้าใจเราก็โอเค
เออ
สเปคนะบอกกล้าเลือกเลือกแล้วอยากว่าตรงใจ
เออหมายถึงว่า
ส่วนมากสเปคที่เราชอบจะไม่โดนใจเรา
เออเออ เออหมายถึงเรื่องนิสัยเรื่องเรื่องการอยู่น้ำกันนะสิเห็นป่ะเออ
เออสเปคจะมองข้ามจะมองข้ามเรื่องการอยู่ด้วยกันแล้วเข้าใจกันซึ่งกันและกัน
เออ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 เข้าใจ
สเปคดีให้เท่าไหร่ก็ถ้ามันคุยกันไม่รู้เรื่องก็
เออ
เซโยนาระ
เออเออ
เออ
ไซโยนาระเออ
เออ
เนี่ยนะน้ำพริกเบคอนยูใส่น้ำพริกเบคอน
หมด
โอ้ยไม่อันที่น้องกินเมื่อวานนี้เหลืออยู่น่ะ
สู้
อยู่ข้างหน้านั่นยายไปเบิ่ง
ใส่ยังไงนั้น
เพราะว่าสิ
สวัสดีค่ะคนดู
กินข้าวก่อน
อยากรู้ว่าผู้ชมทางบ้านอยากมีคำถามอะไรไหมคะ
อยากมีคำถาม
อยากมีส่วนร่วมในคำถามในครั้งนี้ไหมคะให้พยาบาลแล้วได้ยกนะวิเก้าพันสามร้อยคนสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆคนเลย
เขาไม่อะไรพี่น้อง
มีส่วนร่วมได้นะคะ มีส่วนร่วมได้นะคะ
เขาไม่เยอะ
เอาคอมเมนต์มาสเปคแบบพี่เบสไหมครับฮะ
มันมีบ่นี่
มีเอาฉันเอา
อุบัเซีย
อ่ะอ่ะ
อุบัส
อ่ะ
อ๋อ
อ่ะ
ต้องมีหลักฐาน
อ่ะ
จริงๆแล้วสเปคน่ะถ้าพูดถึงเรื่องสเปคเนาะคนขยันหาเงินตั้งแต่เด็ก
อ่ะ เลิศอีเนียมอีเนียม
มันเด็กปวดมันเด็กปวด
บอกโอเค
เออมันเตือนพ่อ
เอาบอก
เออรุ่นเดียวกันกับพ่อเจ้าไม่สเปคหรอกคนขยันทำงานมันพูดถึงเบสใช่ไหม
อืม
ก็ถือว่าตรงสเปคอยู่เพราะว่าขยันแล้วก็นิสัยน่ารัก
อืม
อ่อนน้อมถ่อมตัวไม่เชิด
อืม
ไม่เป็นผู้หญิงแรงไม่ชอบผู้หญิงแรง
สรุป เออย่างกูนี่บ่พาละ
อ่า
สรุปก็คือสเปคก็คือเบส <laughs> เอาเขาบอกเองบางอย่างนี่
ก็บอกว่าถ้าจะเป็นหนูน่ะ
อ่ะฉันเข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่าเนี่ยพูดมา
อ๋อโอเคก็ใกล้เคียงเกือบจะแล้ว
อ่า
เออ
ประมาณนั้น
ก็บอกกล้าว่าเต็มร้อยหรอกเต็มร้อยกับสัญญาเอียวมื่น
อุ้ยจะหนึ่งหมื่นคนดูแล้วนะจะหนึ่งหมื่นคนดูแล้วพยาบาลยังไม่ได้กินนี่อย่างอยู่สู่แป๊บนึงเดี๋ยวฉันหาข้อหาหาอะไรเนี่ยนับถือศาสนาอะไรคะ
พูด
ศาสนาพุทธ
อะไรนะพูด
หนึ่งหมื่นคนดูค่ะ
มาละ
พยาบาลยังไม่ได้ยกอยู่สู่
อยากได้ยาดม
อยากได้ยาดม
บ่มีขายจ้าเมิดแล้ว
โอเคเอาเขามีเขาบอกว่ามีจิ้นกันแล้วนะเบสบิ๊กเบสบิ๊กวาสัน
เขาจิ้นเป็นเพื่อนกันแต่ว่าเขาแบบว่าขอให้สมหวังสินะมันเป็นหมู่กันเนาะสู่สบายตั้งใด
เอาดีๆ เออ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 
เออเขาก็ว่าหนึ่งสองสามสี่
อืม
อะไรโลกใบนี้ก็ไม่แน่นอนหรอกขอให้เรามีสติในการใช้ชีวิตเอา
อืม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  อืมอืม
คือทำมาทั้งหมด
แล้วมีคนมีคนคุยเยอะไหมคะช่วงนี้
ไม่มีเลย
ก็คือบ่ไม่ได้คุยกับใครนอกจากคุยเรื่องงานถือบอก
ใช่ก็ไม่ได้คุยกับใครเลยนอกจากเออนั่นแหละ
อ่ะนอก นอกจากเบส
ก็คุยกับเรื่องงานเรื่องการเรื่องอะไรอย่างนี้แม่เธอ
อ๋อเรื่องงานเรื่องงาน
เรื่อง ข่าวข่าวอะไรปกรายการอะไรนี่มองม้อยกันไป
เออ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 
อืม
เอออ่านจ้องหนาฉันให้
เออ
ต้องหน้า
อย่างเลิกละแล้วฉันอยากรู้ว่าเวลาแบบว่ามีดราม่าอะไรเงี้ยจัดการตัวเองยังไงแบบว่าเออเวลาไม่เห็นมีคนด่าเฮาอย่างสิแบบเนี้ย
เออ ว่าอะไรครับ จริงๆเราเราจะดูก่อนว่าดราม่าเนี้ยเราผิดจริงไหม
อ่า
ถ้าเราผิดจริงเราจะต้องรีบออกมาขอโทษด้วยความจริงใจถ้าเป็นดราม่านะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
แต่ถ้าเราไม่ผิดจริงก็ปล่อยให้เขาดราม่าไปเลย
อ่า
เราก็เราไม่ได้ผิดเนาะ
เออเออ
แต่ถ้าเราอะไรเราผิดปุ๊บเราต้องรีบ reaction ภายในวันพรุ่งนี้ไม่งั้นเราจะจมแผ่นดินไทย
อืม อื
เออเพราะทุกวันนี้คนรอเหยียบซ้ำมันเยอะถ้าเขาผิดดีด้วยแบบถ้าผิดพลาดจริงๆเขาขอขอโทษเลยจบไม่ต้องไปบืนต่อ
ม ประมาณนั้น อืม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 
บืนต่อแปลว่าจบไม่สวยจริงๆนะ เอฟ ซี กับสิบลักเขา
อืม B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 
ฮะ
B B B นี่คืออะไรคะ B B B บิ๊กเบสบิ๊กเบสอ๋ออันนี้คือฉันอ่านคอมเมนต์จากทางบ้านนะ
ก็บีบี โทรศัพท์บีบีไงฮะ คุณอาจารย์อาจารย์มาแบ่งให้ลูก
แล้วแบบเวลาคุยส่วนมากคุยแค่เรื่องงานจริงๆเหรอคะแบบว่าเวลาได้คุยกับเขาเนี่ยก็คือสบายใจด้วยไหมคะ
ก็คือ เบ้าเบ้าพื้นบนด้วย
วาพื้นบนด้วยเออเลิศ
<laughs> ไม่หรอกส่วนมากก็ส่วนมากก็บอกกันเรื่องทั่วไปในเรื่องแบบว่า
อืมอืมอืม
แต่จะคุยคนละอย่างกับนุ่นนะ
อืมอืม
เออนุ่นอะไรเนี่ย
อ๋อถูกไง
นุ่นนี่คือเพื่อนจริงๆเออ
ยาขัดคิ้ว อ่า
เอาอันนี้แบ่งแบ่งเนาะ
เอาแล้วเบนไม่ใช่เพื่อนจริงๆเหรอคะยังไงคะคุณ
ไม่ ไม่ว่าอันนั้นก็เป็นเพื่อนจริงๆเหมือนกันแต่ว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
จะคุยลึกซึ้งอย่างนั้นถ้ากับกูนี่ก็คือต้องด่ากัน
ก็ได้กัน
แต่กับเบนนี่เขาจะเป็นแบบว่า
อันนี้ใส่
ลึกซึ้งเขาจะแบบว่า
ซิมก่อนบอก
feel แบบว่าอ่อนน้อมสินะเขาจะแบบมุ้งมิ้งตัดภาพมาที่กูกสิด้ากูจักหน่อย
เออ เออ นิดหน่อย
อ่าก็จะเป็น feel นั้น
ไปถึงปานกลาง
มันอยู่ที่มันอยู่ที่อะไรลักษณะแต่ละคนอ่ะอย่างอย่างเบนเนาะที่แบบอยู่ข้างนอกยังยังไม่เคยเจอตัวจริงเนาะเขาเขา
อืมเขาไม่เคยเจอหรอ
ยังไม่เคยเจอตัวจริง
เดี๋ยวชวนนางมา
เออก็จะเป็น feel แบบว่าน่ารักอืมเป็นคนบ่แรงตัดภาพมาที่กูก็จะก็จะ
ไม่แรงไม่แรงครับคนคนนี้ก็ไม่แรง
น่ะโอเค
ไม่แรงน่ารัก
โอเค
ดูสิดูเมื่อกี้สิมันอยู่ใกล้กันแค่คืบเดียวมันหอมกันมาสั่น
เออมีสิทธิ์ที่จะพัฒนาจากเพื่อนเป็นอย่างอื่นไหมคะ
อันนี้เหรอ
เออ
ก็ยังตอบคำถามเลยว่าอะไรมันก็ไม่แน่นอนดิเธออะไรมันก็ไม่แน่นอนมันอยู่ที่ความรู้สึกนำแต่ตอนนี้ก็คือเป็นหมู่เป็นพวกกัน
อืม อ่า
เออแต่ก็ตอนเหมือนนางนางออกรายการที่เอเอของพี่โตโน่เนาะครั้งหนึ่งเขาถามว่าอันนี้เรื่องพูดถึงเบสเนาะมันเขาถามว่าผู้ชายคนไหนที่คุณชอบมันก็มีสองแบบหนึ่งนั่นก็เลือกเบิ้ลปทุมราช
อ่าอ่าอ่า อืมอืม อ่า
สองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เดี๋ยวนะฉันเรื่องว่าเราไปอยู่ในหมวดที่มันสองคนนี้ยังไงวะ
เออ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 
เออ นั่งก็เลยบอกเออดื่มความขยงขยันนั่นนั่นนู่นก็ว่าไปแต่สองคนที่สองคนที่นางพูดนะคือมีเบิ้ลปทุมราชกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อันนี้คือเขาพูดในรายการของเขาเองว่าได้เป็น
เออเออ อุ้ยแรงมา
เออ
กอุ้ยฉันเขินนะเธอฉันเอาดีๆหนึ่งหมื่นคนนะคะมีใครรู้สึกว่า
แต่คอมเมนต์อะไรคอมเมนต์มีแต่บีบีหรอ
เออเธอดูสิเห็นไหมนี่เธอเห็นไหมนี่เห็นไหม
อืม
เห็นไหมเขาบอกว่าก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะคะจากเพื่อนกันก็จะเป็นเพื่อน
เออ
จากเพื่อนก็จะเป็น
แฟน
เพื่อนจากเพื่อนก็จะเป็นแฟนจากแฟนก็จะเป็นแฟน
ปาก <laughs> แล้วนี่แหละเป็นรายการแบบทุกวันนี้มี
ตอนนี้
มีแฟนมีอะไรยังไงแบบ
ตอนนี้ก็อยู่กันด้วยความปกติยังไม่ได้แบบว่าอะไรก็ยังไม่ได้คุยกันเรื่องนั้นเพราะอยู่ด้วยกันทุกวันนี้ก็คือเท่ากับทำงานน้ำกัน
อยู่กับใคร อืม อืม
เออก็คุยแค่เรื่องงานเพราะว่าเรื่องงานคันรู้สึกว่าถ้ายังไม่พร้อมที่จะคุยทั้งคู่เท่ากับแบบว่ายังหลีกเลี่ยงไปก่อน
อ๋อ
เออก็เรื่องงานที่แบบว่าเออคุยกันเจอหน้ากันตอนนี้เออถูกต้อง
ทำงานอย่างเดียว ยังไม่คิดเรื่องอื่น
เอากลับมาเป็นทางกูได้จังไหนวะ
อ๋อกูก็อยากถาม
เออ
เรื่องเรื่องงานเรื่องงานที่
เนาะ
เออ
กันเลย
หมู่บ้านก็กันบอกพื้นออกซื้อเยอะหลายก็ออกแล้วสดอยู่ในเบื้องบ่
เออเดี๋ยวเบิร์ฉันเห็นคนแท็กมาอยู่เขาบอกว่าอ้าวคือว่าเป็นเพื่อนกันสินะ
อืม
จากหลันเนาะ
ซิมเบิงซิมเบิง
อืม
คำถามจากทางบ้านถามมาได้เลยนะคะยังไม่ได้พูดผู้ใหญ่บัตรเลยยังไม่ได้ยกอยู่
ต้องมาตอบได้ดูอ่ะไงว่าต้องยกกระแสเนาะ
อืม
อืม
อืม อร่อยนะ
อร่อยอร่อย
เอาเอาปรุงมาดี ยังไม่ได้ปรุงเลยพี่ไม่ได้ปรุงเลย
เอาอย่างเงี้ย ขอคำถามที่มัน hardcore ขึ้นมา
ห้าอีกระบอก
ฮาร์ดคอร์เหรอ
เออ ผู้ใหญ่บ้าน กูอยากถือทั่วโลกหน่อยสู <laughs> กูย่าน กูย่าน เคยมีแฟนมาแล้วกี่คน อ่า
คนเดียว
จริงเหรอ
ชีวิตชีวิตนี้แฟนคนเดียว
เฮ้ย
จริงเหรอ
เนี่ย
นี่นี่น่ะ
อืม
เฮ้ย
อันนี้อึ้งจริง
ถามกูเนี่ย
บอนุ่น
เคยมีแฟนมาแล้วกี่คน อันนี้จริง
อยาอยาอยา
มีแฟนแค่คนเดียวในชีวิตนี้ก็เคยมีแค่คนเดียวแมน
อีหลีว่ะเฮ้ย
อืม
ปาด
ตรวจสอบได้เลย
แสดงว่าเป็นคนที่คันได้ฮักผู้ใดกะ เต็มที่กับความหัก
รักจริง
เออ
เหยียดก็จริงเอา
เออ
มันเกี่ยวคนอื่น
เออเออเออเวลาให้ใจก็คือให้สุด
เออ อืม
มีร้อยให้พัน
เวลาแบบว่าผิดหวัง เอออีหลีอันนี้คือจริงจริงอันนี้จริง
จริงๆหมายว่าจริงๆก็มีคนเดียว
มันคือเสียบใช่ปะ
มีคนเดียวไม่มีไม่ไม่ไม่เคย
เออเออเออ
เพราะเป็นเบบีมาตะกี้กับเรียนหนังสืออย่างเดียวไหม
เออ
ทำงานอย่างเดียว
เออ อ่าเรื่องลูกบ้าง
นี่ ดาราบอเดียตอบดาราบอ
คิดว่าจะมีลูกเพิ่มอีกไหมคะ
ไม่มีหรอกเลยลูกสองคนอืม
พอแล้วเนาะ
พ่อเดี๋ยว
พอดีแล้วเนาะ
เพื่ออะไรไหม
เรากกต
อืม เหมือนเลยพอแล้วมีแค่สองคนนี้โอเคแล้ว
อื ม
เต็มที่แล้ว
เขาบอกว่า เป็นเพื่อนกันโทรหากัน โทรไปไปสิหลับบ่อ่ะ
รับแล้วเนาะ
เฮ้ย
อืม
เงา
แต่โทรหามันไม่เคยรับ
ฉันว่า
โทรหาไม่เคยรับ
อีเละเอาเป็นคนที่ติดต่อยากที่สุด
กูว่าโอ้แบบ
เธอ
สามมือมันอืดไปมันอืดไปบ้าง หรือมันเป็นฟ้องอะบอก
จริงๆอันนี้เป็นคนที่ติดต่อยากมาก
ไม่ใช้งานแปดชั่วโมงที่เรียนเองใช่ไหมไม่ใช้งานสิบชั่วโมงมันนอนตอนไหนวะ
เออ อืม
ไม่ฉันเป็นคนมาจับโทรศัพท์เหตุงานก็คือวางโทรศัพท์ไป
ตอบอีกหนึ่งคือ
ไปอีกสองมือ
ขางมือ บนว่าน้ำบอเลนอันสีฟ้าหรือน้ำบอเข่าหรืออะไร
เออบ่ค่อยเข่าบ่เข่าบ่เข่าบ่เข่าเลยไม่ได้
ไม่ค่อยเลยค่ะ
อืม
เขาไปโพสต์งานแล้วก็ออกโพสต์งานแล้วก็ออก
อืม
อืม
อ่า
อัน
ตั้งชื่อในแชทว่าอะไรคะ
เบสก็เป็นชื่อนางเลย
Best friend
เบสเฉย
เออ
เบสทำสิงมั้งก็จะเป็นชื่อนางเลยไม่ไม่ได้เปลี่ยนชื่อนี้
เออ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 
ไม่ได้เปลี่ยนชื่ออันนี้เขาดิแชท
เออไม่ได้เป็นชื่อเลน
อ่ะอันนี้
เออ
เออ
คำถามจากทางบ้านถ้าเกิดว่ามีแฟนใหม่ จะมีลูกอีกคนไหม
อุ้ยคำถามนี้ตอบยากว่ะ
อืม เฮ้ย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 กูแน่เฮ้ยกูแน่กูว่าตอบไม่ได้จังหวะนี้ เฮ้ยกูแน่
บางอย่าง บางอย่างหันบอกว่ สองคนพอพอถามปุ๊บ
เออ
ตอบไม่ได้ตอบยาก
เอามัน ถ้าเราบอกว่าเราไม่อยากมีมันคือไม่อยากมีใช่ไหม
เออเออ
อ่า
แต่พอถ้าเกิดมีแฟนใหม่ในอนาคต
เออ เอออนาคตเนาะ
ไม่บอกถามมันจะเป็นมันจะเป็นคนละคำถาม
เออ ใช่ใช่
อ๋อนี่ไม่ได้คิดว่าไงมาอ๋อ
เป็นยังล่ะ
เมา
เนียนยาเบ้ายาเบ้าไปเรื่องติ๊กต็อกที่ซับ
เอาบอ เราเออเรา
เลยเลย
อานนท์
ตอบได้บ่
ตอบได้ไหม
ไม่ได้หรอ
ตอบไม่ได้
พี่
ย่อย่อย่อ
หย่อนลงหย่อนลง
อันนี้ต้องย่อเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวติ๊กต็อกมันก็รักติ๊กต็อกมันก็ชอบ
อ๋อเหรอพี่น้อง โอ้ยยังไง เอาน้ำมาในจ้าพี่
พี่ขอน้ำมาจากขวดหนึ่งจ้ะ
ขอน้ำขวดนะจ้า หนูอยากเซโร
เริ่ม
เอามาเยอะเลยนะสามสี่ขวด
งัง ทุกคน มาบอกอย่างนี้ หน่วยงานรัฐช่วยหนูด้วยจ้า
แนม
มาเจอสามเหลือง
รัฐบาลทำอะไรอยู่คะทำไมไม่มาช่วย
หน่วยงาน
หน่วยงานหน่วยงานรัฐ
water water just water
หน่วยงานเข้ามาช่วยด้วยอยู่อ่าข้ามอะไรนะบึงหนองโคตรนี่
บอกแล้วค่ะคำถามไปตอบมาได้ทุกคนค่ะหาคำถามมาได้เลยค่ะทางบ้านทางบ้านหาคำถามมาได้เลยค่ะเขาจะเป็นผู้ใหญ่บ้านนะ เขาว่าตรงๆใครที่
กดใจ
เรา
รอเปียรอก่อนนะคะเปียนะคะ
เป็นเป็น
ขอนแก่น
ใครที่เปิดเปียไฮเดอร์
เออว่ะ จะกินของหวานด้วยมาสู่
เออเออได้
แล้วกูกินนี่ของหวานกูจะไม่เป็นอย่างอื่นบอก
เอาไม่ทำไม่ทำมาแล้ว
ไม่เป็นอย่างอื่นหรอก เพื่อเป็นยัง
เขาหน้าแม่จ้าตามยี่ห้อ หนูขอคาริซี่ครับพี่
แก้ว
ขอข้าวหน่อยเนาะ
เออ
ตามนี้เหรอ
เลิศเลิศเลิศ
ดื่มน้ำนะคะดื่มน้ำก่อนนะคะทุกคนเพราะว่ามันเผ็ดนะคะ
มันเพชรแมน
มันเผ็ดคนเราต้องดื่มน้ำเลิศ
เอา
นี่นี่พี่หนันเอาเปียมาสิลูกค้ากระทาเปีย
ไอ้บอเอาจานบอ จานเพื่อกันหน่อยให้เนาะ
อืม
เอาเปียมาแน่
เอาเปียเปียเปียเอาก้อนใหญ่ๆมาเลยนะ
ไว้ลูกค้าทำกับคุณนี่นะ เพราะว่ากดยากมาก
อืม
ขนมเปี๊ยะเป็นขนมเปี๊ยะที่สุด
เธอเดี๋ยวฉันเปียให้ก่อน
ต้องเรียกกันบอก
อืม
ในว่าเขา
เดี๋ยวฉันเปียให้
เขา
สวัสดีนะคะสวัสดี FC ผมขออนุญาตอ่าน
ฉันจะบอกนะ ปิยะดูไบน่ะ ได้กินยากค่ะเธอแต่ว่าวันนี้เธอมา
ฉันไปอ่ะบาเล่นมากบางซีมือซ้ำซีมือก็เลยล่ะ
อืม
ไปเห็นช็อกโกแลตดูไบไหมขึ้นอยากขนมเปี๊ยะผมเชื่อว่าซ่าบ่มีกินเออ
พี่รีบอก
อืม
เปี๊ยะอะไรอะไรนะที่กรอบๆอะไรนะ
คุณภาพ
เอออะไรนั่นล่ะญี่ปุ่นน่ะของจริงกันบ่
อืม อืม
ก็เลยคือพออันขนมเปี๊ยะไหม
เออ
กลับมากันนี่แหละก็เลยวนมาเดี๋ยว
ฟังนะปกติเปียะดูไบของเราขายอยู่ห้าเก้าเก้าแต่ว่าวันนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาให้สองเก้าเก้าแล้วรอดูนะก้อนของใหญ่เลย มาพอแล้วจะหนูเอาเอาทั้งหม้อเลย
ใหญ่มากเกือบเป็นโล
มันจะปู
หาเบอร์
มันที่แบบ
เอาไหมถ้าเอาเม็ดเอามาเลยค่ะปกติขายอยู่ห้าเก้าเก้าวันนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาให้สองเก้าเก้าพอ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเสียงหรือเสียงเราอ่างมันบ่เพื่อน
กิน เสียงคนลือเออเอาหัน
อ่ะซูมกล้องเข้ามาเด้อเธอฟังเสียงคุณฟ้าหน่อย
ชึบ
เดี๋ยวเด้อ นี่ อุ้ยใส่แตกอุ้ยใส่แตกออกมาแล้วอ่ะเธอดู
อื ม
นี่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 เราดูนะ นี่
คือ
เธอดูอุ้ยเธอดูไส้มันแตกนี่ นี่ นี่เอาไหม เอาไหมจ๊ะ
สรุปอันนี้คือนี่หรือขนมเปียก
ขนม
อ๋อขนมเปียก
บีบ อันนี้มุก
เอาหมูหมูหมู
หนูหยิบมา
เอาเลยบอกินเลยบอซิมเลยบอก
เอามาอยากกินแล้วแต่
กินข้าวแล้วเราต้องกินอะไร
กินหวาน
กินข้าวกินหวาน
เอาเธอหั่นแล้วเธออยากกินปากเลย
กระหันเลยเนี่ยเห็นว่ากระได
โอเค เอาฟังอีนอนี่คุณน้ำปลากรอบๆนี่
เออ อืม
ปลาเธอได้เสียงกรอบไหม
แม่เก็บนี่
ไม่เราเพิ่งกินอันเมื่อกี้ไปนะกับอันนี้นะ
นี่อุ้ย
กินน้ำเมื่อกี้
เลิศอาฉันว่าให้ตรงนี้ใครจะเอาเม็ดเอามา ปกติก้อนใหญ่ๆแบบนี้ขายอยู่ห้าเก้าเก้าพยาบาลฟินแลนด์นะคนไทยสองเก้าเก้า
ด้วย
ทดสอบหน่อยทดสอบหน่อยพี่ดันจ๋า
คืออะไรวะ
ขอหนึ่งร้อยก้อนนะ
ฟักฟัก ฟักฟักฟักกรอบไป
โอเค
กรอบ
เปิด
ป้านิ่มเนาะ
ช็อกดูไบเปิดเปียโมจิช็อกดูไบมาหนึ่งร้อยก้อนทดสอบก่อนห้าสี่สามสองหนึ่งตะกร้าแดงจ้า ร้อยก้อนก่อนนะร้อยก้อนก่อนนะว่าหมดไหมนะ
โม
รีบกดนะ
มีล้วนไหมอยากกินล้วน
รีบกดนะ รีบกดนะคนดูหนึ่งหมื่นคนกดเลยว้าย ตะกร้ามาแล้ว
หมดค่ะ
ร้อยก้อนเธอคิดดูหมดแล้ว
อืม
หมดแล้วเป็นไง
เบิร์ด เบิร์ด
มันกับบะมันแสบนะสู
มันเสียบเหรอ
อืม
มันเสียบดีเลย
กรอบ
กรอบมาก พี่นันลูกค้าไม่ทัน ไม่ทันขออีกหนึ่งนาทีพี่นันอีกหนึ่งนาที
โอเคค่ะ
อืม
หนึ่งหมื่นคนเตรียมตัวก่อนค่ะเปียโมจิช็อกดูไบอันนี้แซ่บมากเธอคิดดูว่าพี่วินวิลเลียม
อืม มากหลาย
อืมมากหลาย
พี่หนันนี่กินได้ไหม
วันที่เจ็ดนี้เธอรู้ไหมว่าฉันไปเจอพี่วิน
อ้าวเหรอ
ใช่
เขาต้องมองเหรอ
กินได้นะ
ใช่ไปไหมวันที่เจ็ด
ไม่อยู่
โอ้โห
อยู่นนทบุรี
นั่นไม่ทันไม่ทันพี่นันจ๋าขออีกหนึ่งนาที
โอเคค่ะ
ห้า สี่สามสองหนึ่งตะกร้าแดงเลย จากห้าเก้าเก้าให้สองเก้าเก้าเธอมันใหญ่มากเลยนะ เปียเป็นกล่องสวยๆเลยขออันนี้หน่อยจ้ะหนูหยิบมาให้หน่อยนี่ เอออันนี้ก็ได้จ้ะทั้งสองหยิบมาหมดเลยนั่นละ
อันนี้ใช่อะไรอ่ะ
อันนี้ white choc อันนี้แบบฝอยนี่
อืม
เอาขอแบบกล่องด้วยจ้ะแบบกล่อง
แบบไฟดินเนี่ย
ใช่อันนี้ก็แซ่บเธอ
เลิศนะ
หนึ่งหมื่นคนกดเลยหมดเหรอพี่หนานหมดเหรอ
ไม่นะคะ มีอยู่
ยังอุ้ยหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคนกดตะกร้าจ้า ทุกคนคะคำถามทางบ้านเตรียมตัวไว้คำถามทางบ้านเตรียมตัวไว้กดได้เลยนะคะทุกคนค่ะกดได้เลยนะ อันนี้จากสี่เก้าเก้าให้สองแปดเก้าเอาไหม
ย้วยมากอืม เท่าไหร่นะ
จากร้อยสี่ร้อยเก้าเก้าให้สองแปดเก้าแบบมีฝอยทอง
เอาบอ
ฝอยช็อกดูไบ
พี่น้องเอาบอ
เหลืออีกห้าสิบก้อนสุดท้ายจ้า ปัดหนึ่งหมื่นคนกดทันไหมเนี่ย
จะพ่อขายป่ะ
นั่นแสบเห็นว่าอ่ะเห็นว่าหยุดว่าได้
ดูดิ
หยุดไม่ได้เห็นไหม
ก็มามาเพื่อกินเนี่ย
อย่างนะ
เออ เอาล้วนแน่
หมดค่ะ
หมดค่ะเลิศเอาอะไรอีกดีเอาอะไรอีกดีเอาอะไรอีกดีเอาแบบล้วนหน่อยเอาแบบล้วนเหรอเธอเธอต้องลองมัทฉะนะนี่นี่นี่เธอลองบอกทุกคนอยากให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลองมัทฉะมาก
ปากมาเปลี่ยนมา
เบฟให้หน่อยหนูอาจารย์ให้หน่อยค่ะนี่มัทฉะดูไบมัทฉะดูไบทุกคนเปิดแบบไม่ไม่เลยมัทฉะดูไบใหญ่ๆแบบนี้นะคะ
มัน มันเขียวเนาะ
ใช่มันเป็นมัทฉะไงเธอ
อืม
อ่ะเอาไปเวฟก่อน
แพ้รวยคุณจะไปพี่น้อง
ไปเวฟเลย
เจ็บไปเนี่ย
เขาต้องได้กินมัทฉะก่อนมัทฉะคือขายดีที่สุดในร้าน
อืม
กดไม่ได้ตะกร้าหมดค่ะตะกร้าหมด
จริงเหรอ
ตะกร้าหมดใช่เปิดอันนี้ก่อนก็ได้พี่หนันจ๋าลองเปิดล้วนให้หน่อย
โอเค
เปิดล้วนให้หน่อยจากนะคะทุกคนค่ะมัทฉะล้วน white choc ล้วน
อืม
แล้วก็ช็อกล้วนปกติขายหนึ่งเก้าเก้าวันนี้ให้หนึ่งหกเก้าให้หนึ่งหกเก้าพี่หนันเปิดมาหนึ่งนาที
โอเค
ห้าสี่สามสองหนึ่งกดเลยจ้าให้หนึ่งหกเก้านะคำถามจากทางบ้านคุยกันได้ทุกเรื่องเสร็จเราบอกเขาสามารถแบบโทรปุ๊บแล้วเขารับปั๊บได้เลยบอก
เดี๋ยวบอก รับเลย
อ่า
รับเลยล่ะ
พิสูจน์วะ
เจ้าบุรุษว่าเขาจะทำงานบอกตอนนี้
พิสูจน์ดู
พิสูจน์ดีดีพี่น้อง
พิสูจน์พิสูจน์
ที่มันตกพิสูจน์หลักฐาน
อันนี้เขาต้องพิสูจน์
สู้เหตุงานเหตุงานอยู่กรอบพิสูจน์ฐานเตี๋ย
สี่ร้อยสามสิบคนกดตะกร้าเลยวู้เพชรลินบอกเลยว่าอร่อยมากเพชรลินบอกเลยว่าอร่อยมากโทรเร็ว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 ร้อยยี่สิบแปดคนกดตะกร้าอันนี้คือล้วนนะช็อกล้วนแนมไปรีวิวดูสาวไปกัดสวบสวบโซดู
รุ่นจะฟ้ามันหอน
งามเลยร้อยสิบห้าคนกดตะกร้าอุ้ยเขาไม่ได้โทรธรรมดานะคะเขาวิดีโอคอล
มีคนอยากบอกน้ำเธอนี่
สวัสดีค่ะอุ้ยมีโอกาสอยากเจอนะคะ เอฟ ซี เดอ
สวัสดีค่ะ
เนี่ย เอฟ ซี บอ เอฟ ซี เอฟ ซี เขินนะ
สวัสดีค่ะพี่เบส
เนี่ยกำลังถามว่าสเปคผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นแบบไหน
โอ้เนาะจักจะมาบอกอย่างเราเธอมูนี่จะมาพออย่างดอกจังสิมาเจอครับพี่
อุ้ยได้เลยค่ะทักมาได้เลยเธอพามาเลยอยากรู้
เห็นไหมล่ะ ต้องมาต้องมากินอันนี้เนาะ
สุด ใช่ต้องได้เลยจ้ะขอนแก่นอุ้ยขอบคุณค่ะเจอ นอ
สูตรไม่ได้ค่อยจับโทรศัพท์
แต่ไหลสู้มือเนาะ
เออไรทุกมืออ่ะ
แต่บอกแต่บอก
อ่ะอ่ะสิให้จับโทรศัพท์ตั้งแต่อ่ะนี่เบิ้ง
เออให้อยู่สิล่ะ
เออไล่ยุ่งเสียอ่ะ
อยู่ที่นี่ล่ะ
มา หนึ่งหมื่นคนเมื่อกี้ทุกคนขาตอนแรกอ่ะคือมันเกินความคาดหมายมาก
อืม
คือเขาไม่ได้โทรหาด้วยเสียงนะคะแต่เขาวิดีโอคอลค่ะ จบไหมคะ
อาบน้ำก็ต้องรับนะถ้าเกิดโทรไปนี่
จบไหมคะบีบีค่ะ
บีบี
เบสบีค่ะเบสบี
เบบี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 
บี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 
เขาเป็น best friend ค่ะเอ
เออ
อเป็นไงเป็นไง อุ้ยทุกคนค่ะมาขออันนี้หน่อย
เบียบไปหมดเนี่ย
นี่เธอก้อนใหญ่ๆแบบนี้จากห้าเก้าเก้า
อืม
มัทฉะดูไบเธอถาเบิ้งข้างในเด้ออันนี้ฉันอยากให้เธอลองกินมัทฉะที่ถูกต้อง
เออ อันนี้ฉันไม่เคยกินฉันไม่เคย
นี่เธอดู
ป๊าบ
นี่ทุกคนจ๋ามัทฉะดูไบลาวา
นาทีคือไรที่ล่ะ
จริงๆคือมันยืดนะเธอมันคือ
นาทีคือไรที่ล่ะ
มันยืดนะมันยืดเลยนะเพราะมันเป็นแป้งโมจินี่เห็นไหมนี่มันยืดนะ
อุ้ย อุ้ย
เพราะว่านี่คือแป้งโมจินะจ๊ะนี่นะ นี่ นี่จากห้าเก้าเก้าให้สองเก้าเก้ามัทฉะดูไบเอาไม่เอา
เออ
ถ้าเอาเมนเอามา ถ้าเอาไม่เอาเธอชิมไหม
ชิม
เอานี่อ่ะ
ปาดไหม อืมหอมหอมชาเขียวพี่น้อง
เออ
หอมชาเขียว
โอ้ยฉ่ำมาก
อร่อยว่ะ
เธอนี่เรื่องแป้งโมจิเห็นว่ามันจะยืดๆสิอืมอืม มาพี่นันจ๋า
เชียร์ตัวชาเขียว
ขอหนึ่งร้อยก้อนค่ะมัทฉะดูไบเปียโมจิมัทฉะดูไบนะ
ข้าวเหนียวอร่อยมะพร้าวอร่อย
ห้า สี่สามสองให้หนึ่งร้อยก้อนกดได้เลยจ้า กดให้ทันเด้อว่าทันจะจมเด้อ
หอมว่ะ
ว่าทำไมมัน
แนมเนี่ยมันชอบมากมัทฉะอะ
มะพร้าวอร่อย
มัทฉะเป็นไงเธอ
หอม
อืม
ตำดังมาก
ตำดังเลย
อันนี้อันนี้ white choc
อร่อยมาก
อร่อย อืม
เนย กิน
ดังมากอ่ะ
สองร้อยแปดสิบเอ็ดคนกดตะกร้า
หมดค่ะ
ต้องกินเป็นบริ
หนึ่งร้อยก้อนอะนะ
ใช่ค่ะคุณพี่
มัทฉะดูไบอะนะ
ใช่ค่ะ
มีใครจะเพิ่มไหมมัทฉะดูไบปิยะโมจิมัทฉะดูไบก้อนใหญ่ๆจากห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทวันนี้ให้สองเก้าเก้าพี่หนันขออีกหนึ่งนาทีหน่อยเร็วลูกค้าไม่ทัน ให้อีกหนึ่งนาทีนะห้าสี่สามสองหนึ่งกดได้เลยค่ะ
ยังไม่ได้กินดู
อร่อยเนาะ
เออแต่ว่าแต่ว่าคนนี้ฉันเชียร์นะ
อร่อย
แล้ว
บ้าแล้วอีกแล้ว บ้าแล้ว
วนอยู่แล้ว
ไม่แล้วไม่สิ้นเนาะ
ได้ไปแล้ว
แต่คนนี้คือฉันเชียร์นะฉันพูดจริงๆ
อืมอืม อืม
ฉันเชียร์มาก
อืม
ห้าสิบสาม
เขาต้องไปเจอเขาบ้างสิไปมีโอกาสไปเจอกันหน่อย
เออเธอก็เธอก็บอกฉันซีฉันก็อยากไปเจอฉัน FC เขาเธอไม่รู้หรอ
อืม
เออป้าเมื่อกี้ร้อยกว่าคนกดตะกร้าหรอพี่หนัน
ใช่ค่ะ
ให้เวลากดหนึ่งนาทีค่ะให้เวลากดหนึ่งนาทีนะคะมัทฉะดูไบเปียโมจิมัทฉะดูไบอูแนมเป็นไง
อร่อยอร่อย
อีนี่กินไม่พักเลยมัทฉะบอกเลยว่ามัทฉะขายดีที่สุดในร้าน
มัทฉะขายดีที่สุดในร้านเลยนะคะ
ทบทบทบแล้วแขนแล้ว
อุ้ยเนี่ย
อีกสี่สิบวิค่ะ
เหลืออีกยี่สิบก้อนค่ะมัทฉะดูไบนะคะ
มัทฉะดูไบรีบกดเลยนะคะ
ถ้ากินถ้ากินมัทฉะด้วยจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ตานะนุ่นโทรหาชาเน่บ้างเซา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 
โทษแม่
เซาเซาเซา
โทษแน่
ไม่มีโทรศัพท์ค่ะโทรศัพท์ไลฟ์อยู่
เอาอยู่นี้โทรไม่ได้
พูดไม่ได้ค่ะนะคะ
มีแต่ให้เขาโทรเจ้าของมาโทร ฮึบ
คนเขาต้องเหตุงานเด็กอีห้านี่กระแดกเพราะเสาสวมเสาปากหัวไว้โซ่ลูกค้าเนาะแล้วอีกสิบห้าก้อนสิบ เก้า
เก้าแปด
แปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งหมดค่ะ
จบ
เอาอันนี้ไหมบัตรที่นี่นะทุกคนจ๋า นี่
เลิศ กูจะ กินมันมันกูอยากกินได้บัดนี้ เอาขึ้นมากกูจะอยากกินได้บัดนี้ เลิศ
คืออะไรวะ
เออ
โอ้
เลิศนะ
มา
ตะกี้คือจังหวะอะไรนะทุกคน
เออเออเออหมดแล้ว
อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไร
อันไหน
ไม่ชอบ
อันนี้ white choc เธออันนี้ก็อร่อย
อ๋อ อันนี้คือ
อันนี้คือฝอยทองแบบมีฝอยทองอันนี้ขายอยู่สี่เก้าเก้าแต่ถ้าใครจะเอาตังให้สองร้อยแปดสิบเก้าบาท
โอ้ วันนี้
เออเอาบอ
เอาวะพี่น้อง
เอาไหมจ้าทุกคนนี่คุณฟ้าฝอยทองช็อกเยิ้มๆแบบนี้ก้อนใหญ่ๆจากสี่เก้าเก้าให้สองแปดเก้าถ้าเอาเม็ดเอามาค่ะ
เอาบอ
เก้าพันสองร้อย คน
ไม่เอ่อจะส่งวันไหนครับถ้าบอก
ส่งทุกวันเลยค่ะไม่มีแบบว่าอันนั้นนะทำใหม่ทุกวันทำสดใหม่ทุกวัน
ทำใหม่ไม่ค้างเนาะ บอกเคยค้างมีแต่บอบอ
เอออีหลีแม่ค่ะจริงๆวันนี้
มีแต่บอบอส่ง ก็ต้องอยากของเก่าด้วยพี่น้อง
อันนี้ก็ไม่อยากเปิดเยอะเพราะว่ามันบ่มพอคุณภาพแบบเบิร์ด
เออ
เพราะว่าใส่คุณภาพให้เยอะมาก
เออ
พี่นันจ๋ามาลูกค้าเอาจ้ะ จากเท่าไหร่สี่เก้าเก้า
ให้สองร้อยแปดสิบเก้าบาทค่ะหนึ่งหลายก้อนนะคะ
นน จะทูบกูเจีย หนึ่งร้อยก้อน
ว่าสิจบไล่สด
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
หลังจำเบิด
กูเมื่อยแล้วล่ะ
เท่าไหร่นะสองร้อยเท่าไหร่นะ
สองร้อย
สองแปดเก้าปกติจะขายสองเก้า
สองแปดเก้า
สองแปดถูกมาก
เก้า เธอดูนะแป้งอุ้ยร้อยเจ็ดสิบสองคนกดตะกร้า
เลิศหมดค่ะ
เออเธอละลอยก่อน
เปิดตัวเปิดเท่าไหร่คนเหม็นมึน
เออเธอดูบทที่นี่
มันสิพ่อแต่เทียน้อง
เปิดเจอฟอร์เบอร์
บิ๊กเบสทั้งใจ
ไม่ใช่ฟอร์เบอร์ค่ะเยส
อันเดียวอันเดียวเบิร์ดเนี่ยอะไรเนี่ยบ่อย่าง
ให้ฉันเขาดอมนะเด้อ
ค่ะโอเคค่ะ
ให้ฉันเขาดอมนะเด้อพี่หนันไม่ทานขออีกหนึ่งนาที อุ้ยเธอดูนี่เธอดูคุณฟ้าตรงนี้ อุ้ยบนซอกเลยเอาไปโซดู อืม คือแจกไปสัว คือแจกแต่สัว อืม
แล้วมันแบบแป้งมันดีมากแป้งมันบางแบบ
จับดีๆจับดีๆนี่ หนึ่งนาที ห้าสี่สามสองหนึ่งจ้า
แต่ยอม บาทนะ
กึบแล้วก็กินของหวานต่อ
แมน
เลย
แม่พี่น้อง
อุ๊ยเจ็ดสิบห้าคนกำลังกดตะกร้าจ้า
แม่ค้าเสียงดังคักสัน
เขาถามว่าบอกฝันดีกันทุกคืนไหม
ปกติเหรอ
อืม
ถ้าไม่บอกถ้าไม่บอกผิดปกติ เออมันก็ปกติกับทรงหากันตลอดติ้งต่างติ้งต่างกันคุยงานกันได้เสมอได้เธอ คอนเทนต์คอนอย่างแบบว่าจะไปถ่ายงานนั้นนี่กันเมื่อไหร่กับแต่คุยอยู่แล้วเป็นเพราะคุยงาน เอาบีปากงง
ฉันไม่ได้เบ็ดปากฉันกำลัง in love อยู่
อ๋อ
เขาบอกว่าถ้าไม่บอกฝันดีกันน่ะคือแปลก อืม get ไหม
<laughs> ก็แปลกอะสิ
get บอ get บอ เออแรงมากแรงได้อีก วันหนึ่งโทรหากันกี่รอบคะ
ไม่เคยนับใครจะไปนับว่าสู ไม่เคยนับไม่เคยนับ
อ่ะอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมีวันไหนไหมหรือเจ็ดวันเนี่ยมีวันไหนที่ไม่คุยกันไหมเอางี้ดีกว่า
มีอยู่มันก็มีอยู่วันที่เรา มันกับโดนมันกับอะไรคุยกับสมุนแบบไหนเธอ
อืม
เอา วายเอา
ตาขนาดน้องหนุน
เดี๋ยวไม่เป็นไรนะคะ อย่าลืมนะคะขนมอันนี้อร่อยมากค่ะ
<coughs> อ่ามา <laughs>
พี่นันเหลืออีกกี่ก้อนเหลืออีกสามสิบก้อนเร็วๆได้บ้านบ้านอยู่ใกล้กันไหมคะ
ห่างกันสิบห้าที ก็ไกลอยู่นะแท็กโลนาทีแท็กโลวะ
สิบโลเลยแหละ
สิบกว่าโลสิบห้าโลบอกว่าสิบสองโลบอกว่า ใกล้ๆกันเอง
บ้าน บ้านอยู่ใกล้กันขนาดนี้
กรุงเทพดิ
เออนั่นแหละ
เออวัดอยู่นี่
ห่างกันสิบห้านาทีนะคะบ้าน อยากได้ปล่อยช็อกอ่ะพี่หนันปล่อยช็อกให้ลูกค้าหน่อยเร็วมา